96.5 เกาะติดเลือกตั้งผู้ว่ากำหนดอนาคตกทม
ศาสตราจารย์ดรจงจิตหิรัญลาภนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประจักษ์คุณอรวรรณค่ะ
ครับ
และผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ลงสมัครตั้งแต่วันแรกเลยนะครับอาจารย์ฮะอาจารย์ไปหาเสียงที่ไหนอะไรยังไงบ้างเพราะว่าข่าวคราวอาจารย์ดูจะเงียบๆยังไง
ใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้นะอาจารย์ฮะ
ค่ะ ดิฉันเมื่อวานนี้ดิฉันได้ไปหาเสียงที่ตรงเกษตรแฟร์แล้วนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ และจริงๆดิฉันก็ไปหาเสียงกับ หน่วยงานที่ดิฉันมีทำงานมานะคะ ไม่ว่าเป็นมหาลัยหรือโรงเรียนที่สำเร็จการศึกษามาค่ะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์คะคงต้องถามถึงเรื่องของสิ่งที่ตั้งใจนะคะที่อยากจะมาอาสาให้กับคนกรุงเทพบ้างเพราะดูจากประวัติอาจารย์เนี่ยอาจารย์นี่ถ้าจะเรียกได้ว่าเป็น ผู้ที่มีความชำนิชำนาญมากในเรื่องของด้านเทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านพลังงานอาจารย์คิดว่าความรู้ต่างๆที่อาจารย์มีมันจะมาผนวกรวมกับการมาทำงานให้กับเมืองหลวงอย่างกรุงเทพของเราเนี่ยได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถามได้ดีมากเลยนะคะ คือเราต้องหนึ่งเราดิฉันใช้แค่สองอันนะคะสองจงอะนะคะ คือหนึ่งจงกล้าคิดกล้าทำเพื่อเปลี่ยนกรุงเทพเป็นเมืองใสสะอาดนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คำว่ากล้าคิดเนี่ย ก็อย่างที่ตอบคำถามท่านเลยนะคะ คือต้องใช้วิชาการนำการเมืองค่ะ เราก็รู้เหตุผลหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างนะคะ เราจะพัฒนากรุงเทพนะคะ เพื่อกรุงเทพเป็นเมืองที่เก่าแก่มีอารยธรรมมา 226 ปีแล้วนะคะ เราจะดำรงไว้ที่ศิลปวัฒนธรรมได้ ก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ใช้โครงข่ายทุกภาคส่วน ไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรมผู้ประกอบการ เพื่อนำองค์ความรู้ประสบการณ์ความสำเร็จของทุกด้านเพื่อเปลี่ยนกรุงเทพเป็นเมืองใสสะอาด
ครับ
นะคะ ซึ่งอันนี้ดิฉันว่าดิฉันได้เปรียบเพราะว่าดิฉันเป็นคน เป็นอิสระไม่ขึ้นกับพรรคใดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะ ประสานงานสารงานกทมต่องานเชื่อมต่องานรัฐ แล้วก็ไร้รอยแยกค่ะ
ครับครับ
ค่ะอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะที่บอกว่าอยากทำกรุงเทพเป็นเมืองใสสะอาดแล้วก็ใช้ในเรื่องวิชาการนำการเมืองเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะกรุงเทพอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะถ้าเราจะเห็นว่าเมืองที่พัฒนาทั้งหมดในเมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น เมืองโตเกียวที่อยู่ในเอเชีย หรือเมืองปารีสทั้งหมดเนี่ยก็พัฒนาได้นะคะ แล้วเขามีเมือง มีอะไรที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว อย่างสโลแกนดิฉันก็ใช้คำว่าสวัสดีกรุงเทพเมืองใสสะอาด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นเมืองท่องเที่ยวกรุงเทพคือประตูที่จะมาติดต่อกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้นะคะ คือระบบทุกอย่างเนี่ยเราใช้เป็นเมืองพลังงานสะอาดนะคะซึ่งแล้วก็ระบบบำบัดน้ำเสียทุกอย่างเนี่ยมันสามารถทำได้นะคะ
ครับ
ค่ะทำให้เป็นระบบนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างน้ำเสียค่ะ
ขยะเราก็เปลี่ยนเป็นพลังงานได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างน้ำเสียค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเราต้องใช้เรื่อง
ค่ะ
บูรณาการจริงๆ
ค่ะ
สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เราจะเห็นว่า กทมก็ทำนะคะรัฐบาลก็ทำแต่ทำเป็นจิ๊กซอว์แบบ
อืม
แต่ต่อกันไม่ติดค่ะ นะคะแต่ถ้าเราทำโดยใช้
ค่ะ
วิชาการนะคะแล้วเราเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเนี่ยทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันได้ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะยกตัวอย่างง่ายๆน้ำเสียในคลองกรุงเทพมันมากกว่าน้ำใสจะทำยังไงให้น้ำเสียมันเสียน้อยและกลายเป็นใสมากได้คะอาจารย์
ค่ะคลองคูคลองนะคะหนึ่งเปลี่ยนคลองโคลนให้เป็นคลองคอนกรีตให้หมดนะคะ แล้วก็มีเราต้องทำทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคะมีการเติมออกซิเจนมีการใช้แบคทีเรียใช้ ทุกอย่างเพื่อทำให้คลองเนี่ยเป็นคลองใสสะอาดในขณะเดียวกันนะคะจะต้องทำเป็นระบบนะคะบ่อที่ทำง่ายๆก็คือน้ำเสียกับน้ำดีเราต้องแยกออกจากกันได้นะคะ
ค่ะ
เราเป็นคลองคู่ขนานเล็กๆออกไปนะคะแล้วต่อไปเราก็สร้างเป็นระบบจริงๆมันมีระบบบำบัดน้ำเสียนะคะแต่ว่าทำคือดิฉันอยากคือบางทีกรุงเทพแบบมันเติบโตขึ้นทุกวันมันต้อง
ครับ ครับ
อืม
เร็วด้วยค่ะ
อืมอืม
ต้องกล้าที่จะทำอะค่ะ
ครับ
ทำให้มันเร็วอะค่ะแล้วสิ่งที่ดิฉันใช้คำว่ากล้าคิดกล้าทำคำว่ากล้าทำเราต้องทำความดีไม่โกงนะคะ
อืม
คอร์รัปชันฉันไม่รับ
ครับ
นะคะสิ่งที่ดิฉันพูดได้เพราะดิฉันเองเนี่ยก็มีคุณสมบัติได้ผ่านการตรวจสอบจากปปช.ได้เข้าไปสมัครบริษัทคือการปปช.ถึง3ครั้งนะคะการปปช.กรรมการปปช.เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติตรงนี้ผ่านหมดค่ะ
อืม ครับ
นะคะก็เป็นเครื่องรับประกันแล้วโดยอัตราส่วนแล้วผู้หญิงนะคะก็โกงอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะคะถ้า ก็จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็ในสิ่งที่ทำค่ะ
ครับอาจารย์ฮะ แนวทางของอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้านเรื่องพลังงานเพื่อที่จะให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองแห่งพลังงานสะอาดเนี่ยหรือแม้แต่สโลแกนง่ายๆที่ผมดูจากแผ่นพับบัวชัวของอาจารย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะว่าอยู่ดีกินดีมีสุขเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอาจารย์คิดว่าสมมุติถ้ามีโอกาสได้ รับเลือกจากชาวกรุงเทพมหานครเข้ามาเนี่ยอาจารย์จะใช้เวลานานไหมครับในการที่จะทำทุกอย่างให้มันปรากฏให้เห็นผลทำได้จริงอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยฮะ
คืออย่างที่เรียนนะคะทำได้ค่ะเพราะสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จับต้องได้นะคะเราต้องดึงด้วยมาดูบทบาทของผู้ว่ากทมมีบริบทให้ทำอะไรได้บ้าง
อืม ครับ
ดิฉันในฐานะชาวกทมดิฉันเกิดที่กทมนะคะแล้วก็เติบโตที่กทมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่าปัญหาคืออะไรนะคะสิ่งที่ทำบางอย่างที่ทำไม่ได้เพราะว่า อย่างที่เรียนนะคะถ้าเราสามารถประสานทุกด้านนะคะไม่ว่าโดยที่ เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเรามีความ จริงใจงบประมาณทุกอย่างเนี่ยมันก็ออกมาแล้วก็ทำได้นะคะเพราะมันมีงบประมาณเพียงพอที่มีการพัฒนากรุงเทพนะคะแล้วในเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นอยู่ของชาวกรุงเทพต้องปลอดภัยนะคะในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้หญิงดิฉันก็คิดว่า
ครับ
มันต้องมีศูนย์ที่ดูแลเด็กแล้วก็คนชรานะคะแล้วให้ผู้หญิงได้สามารถไปทำงานแล้วเขาใช้ชีวิตในกทมได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ครับครับ
นะคะมีไฟสว่างมีเราใช้แค่โซลาร์เซลล์ไปติดไว้นะคะตาม
อืม
อย่างเนี้ยมันก็ คือเสียบปลั๊กกับดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้น
ครับ
บางอย่างเนี่ยมันประหยัดพลังงานแล้วก็ประหยัดเงินตราด้วยค่ะ
อาจารย์ต้องใช้เวลาในการเตรียมการนานไหมครับอาจารย์สมมติได้รับเลือกเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยชาวกรุงเทพจะกลายเป็นเมืองมหานครแห่งพลังงานสะอาดอยู่ดีกินดีมีสุขสัก2 ปีเนี่ย ทำได้ไหมครับอาจารย์ฮะเห็นผลเลยไหมครับ
อันนี้ทำได้อยู่แล้วเพราะจริงๆเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ภาครัฐก็ทำแล้วเราอย่างดิฉันเนี่ยถ้าโดยถ้าเป็นผู้ว่าเป็นกทมเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ
อืม
ท่านนายกก็เป็นผู้หญิงดิฉันคิดว่าเราสารงานกับรัฐบาลได้เต็มที่เลยค่ะ
ครับ
นะคะอย่างที่ดิฉันบอกว่ามันไร้รอยแยกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็สารงานของกทมต่อได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความดิฉันว่าทุกอย่างเนี่ยที่เราทำแล้วยังเดินได้อย่างช้าๆนะคะไม่ใช่ว่างานกทมทุกอย่างเนี่ยพัฒนาไปแต่บางอย่างก็จะ
ค่ะ
อันนี้เราต้องยอมรับว่ามันติดขัดใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ทำให้เป็นระบบนะคะแล้วดิฉันก็จะเรียนว่าการที่ใช้วิชาการใช้แบบบูรณาการใช้แบบครบวงจร เรามีอย่างมี ทุกอย่างให้มันเชื่อมโยงกันได้ค่ะแล้วก็ทำได้ปีหนึ่งก็เปลี่ยนแล้วค่ะไปแล้ว2
ค่ะ
ปีก็พัฒนาแล้วก็ บางอย่างเราต้องเริ่มขึ้นมาก่อนนะคะเราต้องกล้าที่จะเริ่มอย่างแค่เรื่องระเบียบวินัยเราก็ต้องกล้านะคะ
ค่ะ
ครับ
กล้าที่จะทำเพราะเราจะได้เป็นเราเป็นประตูแห่งการท่องเที่ยวนะคะความสะอาดเราก็ต้องทำนะคะขยะที่ดิฉันบอกว่าลดละเลิกเนี่ยลดการใช้น้อยใช้ที่จำเป็นนะคะมันก็รักษาพลังงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและปลูกจิตสำนึกต่อเราลดความเห็นแก่ตัวของเราลงนะคะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็สร้างความเป็นระเบียบวินัยพวกนี้ค่ะทำได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
อาจารย์คะเรียนถามเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยก็มีการทำผลสำรวจความนิยมของคนที่จะไปเลือกผู้ว่ากันมาหลายสำนัก ผู้สมัครอิสระต้องยอมรับจริงๆว่าบางทีอาจจะไม่รู้อยู่ตรงลำดับไหนด้วยซ้ำไปอาจารย์มีท้อบ้างไหมคะกับการหาเสียงที่เหลือไม่ถึงเดือนหนึ่งเดือนนี้แล้วจะทำยังไงกันเพื่อให้ได้คนรู้จักอาจารย์มากขึ้นคะ
ค่ะคือจริงๆดิฉันต้องคิดว่าหนึ่งเพราะดิฉันเองก็ อย่างที่บอกนะคะดิฉันคิดว่าคนกทมจริงๆก็ต้องการคนที่กล้า คิดกล้าทำนะคะดิฉันก็แสดงออกว่าดิฉันเองเนี่ยด้วยคุณสมบัตินะคะของตัวเองด้วยความที่ว่า ถามว่า จริงๆเนี่ย ดิฉันว่าดิฉันเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะคะเพราะถ้าดูแบบดิฉันไม่ได้อย่างที่เรียนว่าคนอย่างที่ความเป็นอิสระเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ ที่ดูมีประโยชน์นะคะเพราะว่าชาวกทมมันเชื่อเห็นว่าบางทีเขาก็เบื่อการเมืองนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าอาจารย์ขอเป็นทางเลือกนะคะ
ค่ะ
พบกับอาจารย์ได้ที่ไหนบ้างคะเผื่อคนอยากฟังวิสัยทัศน์ของอาจารย์ต่อเนี่ยค่ะ ไปเจออาจารย์ได้ที่ไหนหรืออาจารย์มีแผนหาเสียงตรงไหนยังไงหรือว่ามีหน้าเว็บไซต์อะไรของอาจารย์อยู่บ้างหรือเปล่าคะอืม
มีค่ะดิฉันเปิดเว็บไซต์ไว้แล้วค่ะแล้วก็เพิ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่เข้ามาดูเว็บไซต์ของจงจิต
ค่ะ
number 12ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ของ
จงจิต
Facebook ค่ะ
ครับ
ค่ะ มีทั้งเว็บไซต์แล้วก็ Facebook นะคะ
ค่ะแล้วดิฉันก็จะสิ่งที่ดิฉันพูดในวันนี้ก็ได้เขียนลงไปนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราแค่นะคะแค่กล้าคิดกล้าทำนะคะเราก็เปลี่ยนกรุงเทพได้
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เอาละค่ะ
แล้วก็เพื่อประเทศไทยค่ะอย่า
เอาละ ครับ
ค่ะ
ลืมเลือกเบอร์12นะคะของ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่
อาจารย์ดร. จงจิต
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ะ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ศาสตราจารย์ดรจงจิต หิรัญลาภหมายเลข 12 ค่ะ